ต้นมะเขือยาวลูกใหญ่แล้วจ้า นี่ด้วยจ้า แต่ต้นนี้ลูกน้องเน่าแล้วก็เลยเอาลูกเน่าออกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอกค่ะ ผักกาดขาวเก็บกินจะหมดแล้วจ้า นี่คะน้า ผักบุ้งจ้า เด็ดกินเรื่อยๆนะคะ ผักสวนครัวค่ะ ได้กินทุกวันเลย นี่ ไม่ต้องซื้อเขากินแล้วจ้า